สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวมลิวัลย์ โพธิ์ลังกานะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องแบบสรุปความนะคะ แบบสรุปความคำชี้แจงโปรดใช้ข้อมูลต่อไปนี้สำหรับการตอบคำถาม ครอบครัวของฉันมีพี่น้องสี่คน คือ ฉัน เจน ก้อย นนท์ คือเจนเป็นน้องของฉัน และมีอายุมากกว่าก้อยและนนท์ โจทย์ก็คือ ฉันเป็นพี่คนโต ขอ นนท์เป็นผู้ชาย คอ ก้อยอายุมากกว่านนท์ ข้อสรุปใดถูกต้อง คำตอบคือ หนึ่ง กข้อเดียว สอง ขข้อเดียว สาม คข้อเดียว สี่ กและข ห้า ขและค แล้วคำตอบก็คือ คือเราจะรู้แค่ว่า ฉันเป็นพี่คนโต เพราะว่าครอบครัว เพราะว่าเขาบอกว่าครอบครัวของฉันมีพี่น้องสี่คน ฉัน เจน และก้อยและนนท์ คือเจนเป็นน้องของฉัน และมีอายุมากกว่าก้อยและนนท์ กอไก่ ฉันเป็นพี่คนโต ขอไข่ นนท์เป็นผู้ชาย คอควาย ก้อยอายุมากกว่านนท์ คือเรารู้แค่ฉันเป็นพี่คนโตแล้วขอไข่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่านนท์เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง กอขอ คอควาย ก้อยอายุมากกว่านนท์ เราก็ไม่รู้ว่าก้อยหรือนนท์อายุมากกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบกอไก่ค่ะ เจ็ดสิบสองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบข้อสองค่ะ เพราะว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ